ลูกค้าบินตรงมาจากเวียงจันทน์ประเทศลาว น้องจองทำสีผมกับโอเด็ตไว้ประมาณหนึ่งเดือน น้องบอกว่าติดตามพี่โอเด็ตมานานแล้ว ชอบทัศนคติ ความขยัน ความอดทน การสู้ชีวิต และพี่โอเป็นคนทำงานคนเดียวได้ดี ผมบินมาจากประเทศลาวถึงกรุงเทพแล้วก็มาหาพี่โอที่รังสิตเลย มาทำสีผม น้องเลือกสีผมโทน น้ำตาลบลอนด์หม่นๆไม่เอาสว่างมาก น้องเป็นคุณหมอนะคะ ทุกคนขา น้องชื่อว่าคุณหมอจอนนี่ น้องอยู่ที่ประเทศลาว น้องเป็นคุณหมอสายตา น้องจอนนี่อายุ สามสิบสี่ ปี น้องบอกว่าไม่เคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาก่อน เมืองเป็นคุณหมอ โสดมา สามสิบสี่ ปี ไม่เคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาก่อน เมืองคิดดูเอาโสดมาได้ยังไงหล่อขนาดนี้หน้าตาดีขนาดนี้ เป็นคุณหมอด้วย ยังไงพวกเมืองตามไปเฟซน้องได้เลยนะ ชื่อเฟซว่าคุณหมอจอนนี่ตามไปได้เลยนะ คุณหมอน่ารักมาก คุณหมอบอกว่าถ้าพี่โอได้ไปประเทศลาวให้พี่โอบอกผมนะ เดี๋ยวผมเป็นคนดูแลพี่โอเอง มึง คุณหมอน่ารักมาก คุณหมอบอกว่าดูพี่โอทุกคลิปเลย ผมจำได้ว่าพี่โออ่ะชอบกินน้ำพริก แต่ไม่กินน้ำพริกหนึ่งอย่างคือน้ำพริกแมงดา เมืองกูใจฟูมาก คุณหมอบอกว่า จำได้ว่ากูไม่กินน้ำพริกแมงดา อีดอกเอาหัวใจกูไปเลย กูรักหมอแล้วอีดอกรักรักกูให้หัวใจหมอไปแล้วตอนเนี้ยอีดอก <laughs> เนี่ยแหละทุกคนมันคือเรื่องราวดีๆเวอร์เหมือนได้น้องชายเพิ่ม เหมือนได้มิตรภาพดีๆเพิ่มอีกหนึ่งมิตรภาพนะคะ ทุกคนขาดีใจมากที่ได้เจอคุณหมอในวันนี้